สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับบอสกุมภาปุยฝ้ายผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชัน Droprich นะครับ
แอป Droprich จะเป็นแอปน้องใหม่นะเป็นแอปช้อปปิ้งเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมสุขภาพดูแลสุขภาพนะคุณพาเนี่ยตั้งใจจริงๆที่ทำแอปนี้ออกมาเนี่ยคืออยากจะหนึ่งเลยประเด็นแรกอยากจะรวบรวมอาหารเสริมไว้ในแอป
ครับ ครับ
ใครอยากกินอยากซื้ออยากช้อปปิ้งก็สามารถเข้ามาซื้อเข้ามาช้อปปิ้งได้เลยนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คืออยากนะอยากมอบโอกาสให้กับคนไทยหรือใครก็ตามที่อยากจะมีธุรกิจ อยากจะมีอาชีพเสริมอยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนได้เพราะว่ากุมภาเนี่ยก็เริ่มต้นจากคนที่ไม่ได้มีอะไรจากเด็กบ้านนอกเลยนะก็จะเอาความรู้เอาทักษะความสามารถตรงนี้มาถ่ายทอดให้กับทุกๆคนที่เข้ามาใน
ครับ
Droprich
ครับ
แล้วก็มีคนประสบความสำเร็จ Droprich เยอะมากเลยนะพี่พุทธ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากอย่างวันนี้น้องแบงค์ก็มาสัมภาษณ์มาสัมมนาเนี่ยก็เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจบไปห้าแสนกว่าบาทจากเด็กขับแก๊ป ไม่น่าเชื่อ
คนธรรมดาธรรมดาเลยเงินเดือนประมาณหมื่นเดียวแต่เราไปสามล้านกว่า
ใช่
ในระยะเวลาสองปีเศษ
นะครับผม
โหบอสช่วยเหลือคนเยอะมากกับแอปพลิเคชันนี้แล้วตอนนี้มีข่าวดีที่ตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้ผมว่าบอสกำลังคิดในการทำให้คนทำงานได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
ที่จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นหนึ่งออฟฟิศออฟฟิศใหม่ออฟฟิศใหม่ที่จะ
ออฟฟิศ
ให้คนใหม่เข้ามาเรียนแล้วมาศึกษาแล้วก็สามารถเข้ามาลุยได้แล้วก็สองก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเว็บไซต์ เกี่ยวกับระบบการเรียนรู้นะสามารถ track ได้เลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเรียนถึงขั้นตอนไหนขั้นตอนไหนเราจะรู้รู้เลยว่าคนคนนี้ทำเกิดอะไรได้คนที่ทำนั้นเกิดอะไรได้เพราะว่าอะไรรู้หมดเลย
รู้เลย
นะก็จะเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่จะให้ทุกคนที่เข้ามาเรียนอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้เรียนออนไลน์ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่จะเป็นจะเป็นซีรีส์ซีรีส์เลยเป็นเว็บไซต์ นะที่กำลังพัฒนาอยู่
อันนี้ฟังบอสอย่างนี้รู้สึกว่าบอสให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ที่สุด
จริงๆแล้วการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือมีรายได้เพิ่มเราต้องมีต้นทุนทางความรู้ไม่ใช่เรื่องของเงินเพราะว่าถ้าเรามีเงิน แต่ถ้าเราไม่มีความรู้เงินก็หมด
จริง
ใช่แต่ว่าที่นี่ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าคนที่เข้ามาวันแรกบางคนไม่มีตังค์
ครับ
อาจจะทำไมสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้เพราะว่าที่นี่เราให้ความรู้ให้ต้นทุนทางความรู้แล้วให้ฟรีด้วย
โอ้โห
อยากเรียนคือเข้ามาเรียนได้เลยเนี่ยอย่างวันนี้ความรู้ก็อย่างวันนี้ความรู้ก็แน่นๆฟรีๆเลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ที่นี่ก็จะอยู่กันเหมือนครอบครัวเอาคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีรายได้ก็มาแบ่งปัน และเป็นคนจริงๆเป็นคนทำจริงๆพี่พศ ไม่ใช่รวยมาก่อนเป็นคนลำบากมาก่อนแล้วเขาก็มาถ่ายทอดเขาอยากแบ่งปัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะช่วยช่วยเหลือกันนะก็อยากจะเชิญชวนใครก็ตามที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะอยากจะมีบริษัทนะอยากแก้หนี้แก้สินเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษา
ครับ
ไม่มีตังค์ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ นะที่นี่เราสอน
เป็นโอกาสดีๆเลย
ที่นี่เราสอนให้หมดเลยสอนสร้างธุรกิจ
อยากเรียนอยากรู้อยากเริ่มเข้ามาเรียนรู้กันนะครับ